สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า กับบรรยากาศช่วง สิเที่ยงเลยเนี่ยจ้ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ฝนลิ้นพร้อมเลยจ้ะเนี่ยฝนลิ้นปล่อยๆ <laughs> แต่เก็บตัวนี้ไว้เมื่อวานนี้มันลมแห้งหลายเลยเก็บไว้จ้ะ ฝนลิ้นปล่อยๆจ้าร้านกาแฟเปิดตามปกติจ้าส้มเนื้อส้มหมูก็เปิดตามปกติค่ะท่านใดสนใจก็ทักเข้าไปที่เพจส้มวัวคำมอสได้เลยนะจ้าพี่น้อง ส้มหัวกับแพ็คละร้อยส้มหมูกับแพ็คละร้อยค่ะ เนี่ยหมูสามชั้นก็แพ็คละร้อยจ้าพี่น้องทักสอบถามรายละเอียดกันได้กับ เอ่อแอดมินทางเพจด้วยจ้าพี่น้องจ้า เอา เมื่อคืนนี้พ่อคำมอสกลับเข้าบ้าน หลังจากที่เล่นอยู่ศรีบุญเรืองเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อนี้กลับเข้ามา เพราะว่าผ่านทางทางผ่านพอดีสิไปประทายโคราชจ้ะพี่น้องแต่ว่า ยังมีภารกิจที่ต้องเฮ็ดด้วยจ้ะ พ่อคำมอสมื้อนี้ยังมีภารกิจที่ต้องทำ คือ ไปใช้สิทธิ์ เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านพอดีจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยเราก็จะได้ออกไปเลือกตั้งเนาะพี่น้องเนาะส่วนเตยน่ะไปใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อเช้ากับ มิวสิกกับน้องมิวสิกจ้ะ พากันไปเรียบร้อยแล้ว จัดเก็บรถใหม่ค่ะว่าตั้งแต่มาบ้านมื้อใดจัดเก็บไม่เรื่อยเพราะว่าของมันหลาย หกแน่เด้อนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ
เอาของไปหลายดอก
บ่ของไปหลายค่ะพี่น้องแค่นี้ เอาไปชุดผู้เฒ่าชุดนักร้อง แค่นั้นล่ะแล้วก็ชุด เอ่อ
แต่งหน้าแค่นั้น
แค่นั้นล่ะ
ไปหลายมันหนัก
แล้วคันขาวอ่ะที่ต้องเฮ็ดต้องเฮ็ดหยังเฮ็ดเบรกคือเฮ็ดอิหยังก็ ค่ะรถนอนเราต้องเอาไปซ่อมเบรกก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเบรกมันยังบ่ทันได้แล้วเด้อจ้ะบ่ทันได้เฮ็ด จอดนิ่งอยู่จ้ะ จะได้ลากไปซ่อมเบรกเพราะว่าคันของส่วนคันของเฮียธนพัฒน์ก็ลากไปซ่อมคลัตช์ <laughs> นะคะ
ตกละ
ฝนลิ้นค่ะฝนลิ้นนะคุณ ผ่านบ้านก็ได้แวะเข้ามานอนบ้าน นอนเต็มอิ่มเนี่ยพี่น้อง ฝนตกมาใส่ใบไม้ก็เขียวชะอุ่มขึ้นมา มีฮ่มมีเงาให้ได้ส้น กำลังเลือกข้าวเลือกของจ้ะ สายไฟ ชุดผู้เฒ่า
อิหยังก็จำเป็นหมดเนาะสูเนาะ
ก็เอาไปทั้งหมดนั่นแหละ <laughs> มันเป็นชุดนักร้องอ่ะ คุณจะเอาออกไว้จั่งใด ชุดนักร้องก็แขวนไว้ไง มีบ่ เอาแขวนไว้ ส่วนเสื้อผ้าธรรมดาก็ ก็เอาใส่ลังนี่เด้คุณ นี่ไงกล่องเสื้อผ้าคุณเด้ นี่
เห็นแล้ว
เนี่ย งั้นก็พับไว้บนเบาะด้านหลัง คันว่าอันบ่จำเป็นก็มันจำเป็นทุกอย่างไหมจ้ะเนี่ย ของเราก็ได้เนาะ เสื้อผ้าที่ เสื้อผ้าที่ต้องใส่น้ำ เอ่อ ในการแสดง ข้าวของที่ต้องใส่เนาะพี่น้องเนาะ คันเอาออกไว้ ไปฮอดพู้นก็สิถามหาอีกแล้วว่าอยู่ ก็สิได้หาซื้อใหม่ไปอีก สู้ดีเอาไปดีกว่า เนี่ย ก็เจอแล้ว พี่น้องจ๋า อิหยังก็ นำหาหยังก็มื้อเช้าเนี่ย <laughs> พี่น้อง นำหาสากตั้งแต่เช้าพี่น้องจ๋าเบิ่งลูก ถามเขาแล้วถามอีกว่าเห็นสากข่อยบ่ เห็นสากข่อยบ่อยู่ จักว่าสากอยู่ไสเด้ อยู่ไส อยู่หม้องใดล่ะเนี่ย ฮะ
ใต้
อยู่ใต้เบาะ สากอยู่ใต้เบาะพี่น้องจ๋า โอ้ย แล้วมาถามเราเนาะ เราบ่เห็นนำแหม เราบ่ได้ใช้นำเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ย ลมอากาศดีค่ะ มื้อนี้บ่ร้อนอบอ้าว คันบ่ร้อนกาแฟก็บ่ค่อยได้ขาย คันว่าอากาศร้อนแหน่ก็ขายดีดี กาแฟก็ได้ ทางใดฝนตกแน่จ้า แม่หยังลูก เป็นหยัง ท้องมาอีกแล้ว จักเป็นหยังอีก ไปยัง ไปพาแม่ไปเบิ่งดูเป็นหยัง ไป เป็นอิหยังก็ว่าคือค้าง เป็นหยังบ่เนี่ยพี่น้อง ให้เราจัดเก็บเอาเองมื้อเนี่ย เพราะว่าเตยบ่เก็บให้เราจ้ะ <laughs> เราอยากได้อันใดให้เราเก็บขึ้นเอาเอง พาพี่น้องย่าง เบิ่งกัน หลังคาตรงนี้ก็บ่ทันได้มาเฮ็ดเด้อจ้ะลุงเพิ่นนั่นมื้อนี้ก็ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันบ่ว่างอีกละ <laughs> ค่อยเฮ็ดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะสองคนพี่น้องหนึ่งเนาะ นะจ๊ะ จะเหลือตรงนี้ ก็จะได้เอาสังกะสีมาใส่เนาะจ้ะ ปีนี้มันบ่ค่อยดกคือจั่งปีที่แล้วนะหรือจั่งใดพี่น้อง <laughs> บักม่วง ดกอยู่เดะล่ะ <laughs> คันว่าบ่ดกก็ได้เหลียวเบิ่งก็คือ ย่อยหยับย่างอยู่แหล้วเนาะ <laughs> ลมพัดมามื้อนั้นไข่นกก็ตกแตก ไข่นก ไข่นกตกลงมา นี่ รังนกอยู่ตรงนี้จ้ะ ลมหนาวลมหนาว เห็นพี่มอดว่าอยู่หม่อง ที่ สิแสดงมื้อนี้ คืนนี้นะจ๊ะ วันนี้อยู่ประทาย ฝนตก น้ำนองเลยจ้ะพี่น้อง อยู่ทางอันหม่องที่ร้านที่จิไปเล่นมื้อมื้อแลงนี่จ้ะ บ่รู้ว่าหยุดหรือยังเนาะจ้ะทางนั้นก็ได้ ส่วนทางภูเขียวชัยภูมินี่กำลังริน ปล่อยๆลงมาจ้ะ เก็บแล้วไงวะเนาะพี่น้อง เอาละเก็บละ เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี เราอิง เอฟ ซี พ่อคำมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า ร่ำรวยเงินทองสุขผู้สุขคนจ้าสวัสดีจ้า